นางฟ้าขาเมา
ได้เวลาของนางฟ้าขาเมาแล้วขอต้อนรับแขกรับเชิญคนสวยของนางฟ้านะคะกับแมงปอชลธิชา สวัสดีค่ะน้องแมงปอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะน้องแมงปอทักทายชาวครอบครัวลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก เอฟ ซี ของน้องแมงปอมารอเพียบเลย
สวัสดีแฟนๆนะคะชาวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทุกคนนะคะอืม
วันนี้ <laughs> ใช่น้องแมงปอเหมือนกำลังจะเดินทางไปไหนหรือเปล่าคะ
ไม่เจอกันนานมาก
<laughs> อยู่ในรถด้วย
อ๋อ ตอนนี้ถึงที่หมายแล้วค่ะ จะบอกว่าวันนี้มาห้องอัดเสียงมาใส่เสียงค่ะ
เอานั่นหมายความว่าเราจะได้ยินซิงเกิลใหม่เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่
อุ๊ย
แต่ยังอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนแล้วแอบ
ว่าเพลงอะไร
หรอหรอหรอแล้วแอบถามนิดนึงได้ไหมว่ามันทันขึ้นขึ้นไปร้องวันอาทิตย์ไหม
ค่ะ อุ้ยอาทิตย์นี้ยังไม่ทันค่ะยังไม่ทัน
ยังไม่ทันใช่ไหมไม่เป็นไรแต่ยังไงเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะคะ หนึ่งในศิลปินที่จะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตกับ Network on Tour ของเราในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็คือน้องแมงปอชลธิชาซึ่งบอกเลยว่าห่างหายไปได้สักพักหนึ่งเลยเนาะ
โอ้หลายปีเลยค่ะนานมากเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ทำเพลงใหม่เลยมันก็ทำนู่นทำนี่กระจุกกระจิกไปเรื่อยนะคะแล้วก็พอมีครอบครัวด้วยมีตอนนี้ก็มีลูกแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่บ้านแล้วก็มีขายออนไลน์บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ขายของออนไลน์ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็เอ่อขายนู่นขายนี่เน้นไปทางของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าในชีวิตของความเป็นแม่เนี่ยกับบทบาทตอนที่เราเป็นศิลปินวิ่งร้องเพลงตามงานความเหนื่อยมันเทียบเท่ากันได้ไหมคะ
ค่ะ มันก็เหนื่อยคนละแบบนะคะเพราะว่าคือช่วงช่วงที่งานเยอะๆไปคอนเสิร์ตเยอะๆเราก็คือไม่ค่อยได้พักผ่อนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
เออ
พอมาได้มาอยู่กับลูกเนี่ยมันเหมือนต้องกินเป็นเวลานอนเป็นเวลาต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่ให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือเหนื่อยคนละแบบแต่มันมีความสุขทั้งสองอย่าง
ค่ะแล้วยังไงอะคะวันนี้พอเห็นสถานะเกี่ยวไหมคะที่พอเห็นสถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายเลยเลยกลับมาทำเพลงหรือว่ามันเป็น plan ที่อยู่ในใจอยู่แล้วว่าจะทำประมาณเนี้ยช่วงนี้อะค่ะสำหรับการทำซิงเกิลใหม่
จริงๆเราคุยกับผู้ใหญ่ไว้ไว้นานแล้วนะคะเป็นปีแหละแต่ว่าคือก็ยังหาช่วงหาโอกาสมาทำไม่ได้แต่นี้มันก็โอเคมันมันอะไรอะไรมันเริ่มกลับมาแล้วเดี๋ยวก็จะมีงานมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำช่วงนี้เลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออค่ะ
แล้วก็คือช่วงเนี้ยเอ่อลูกชายก็สี่จะห้าขวบแหละคือเขาก็เริ่มดูแลตัวเองได้แล้วเราไม่ต้องมานั่งคอยแบบเออเหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเริ่มปลีกตัวได้อย่างเงี้ย
ค่ะแต่ทีนี้ก็ไม่ลืมที่จะ เรื่องของเพลงที่จะรอปล่อยซิงเกิลให้พวกเราได้ฟัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดค่ะ เนี่ยมีคนเข้ามาเมนด้วยเพราะเขารู้เขารู้จริง เดี๋ยวแมงปอต้องกลับไปย้อนอ่านคอมเมนต์นะว่า ถึงแมงปอจะไม่มีซิงเกิลใหม่ แต่ก็ถูกขอมาโดยตลอด ยืนยันได้ดีเจนางฟ้าเปิดตลอดเห็นไหม <laughs> เห็นไหมเพราะฉะนั้นเออ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ ก็สำหรับแฟนๆ
ค่ะ
แฟนๆที่แบบว่ารอฟังเพลงของแมงปอนะคะวันที่ยี่สิบแปดเนี้ยรับรองว่าได้ฟังเพลงเก่าๆของแมงปอแน่นอนตามหาสมชายสมชายเปลี่ยนไปนางสาวแนนซี่หนูอยากโดนอุ้มจัดเต็มมาให้ค่ะ
แต่ที่แน่ๆ อย่าลืมไปส่งแรงใจแรงเชียร์ขอบเวทีในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ เพราะฉะนั้นวันนี้หยอดน้ำจิ้มไว้เยอะแล้วแหละ ต้องขอขอบคุณนะคะที่มาบอกพวกเราว่า
ค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวจะได้เจอกันแน่ๆนอนๆแล้วกับเซอร์ไพรส์ในวันอาทิตย์นี้ แมงปอชลธิชา
ค่ะ
เจอกันนะคะ
ขอบคุณลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยนะคะขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะ
เช่นกันนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องด้วยวันนี้ขอบคุณสำหรับการร่วมพูดคุยกับเรานะคะ แมงปอชลธิชา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ